ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pop Up Live ไม่ใช่ เราเกือบจะหลับแล้ว อย่าเพิ่งหลับตื่นก่อนตื่นก่อน แล้วมีอะไรสุด special ให้ทุกคนดูค่ะ นั่นก็คือ หนูเอง What? เปิดการ์ดรู้ได้ไงอะแน่ๆอ๋อปกไลฟ์เอง โอเค หนูจะเปิด ใครอยากเปิดไหมเหลืออีก มีใครอยากเปิดกับหนูบ้างเพื่อแบบเขามือดี
อันแน่
คิดเหมือนกันเลย ใครก็ได้ช่วยอธิบายทีเดี๋ยวงงหนูอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะ เหมยเปิดคนิ้งตาม เปิดไหม